โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องปูนสายสายแจกนะครับ วันนี้เรามารีวิวรหัสที่เรา ฟาร์มเองกับมือนะครับ รหัสนี้เราฟาร์มเองกับมือเลยนะครับ นานมากแล้วครับกว่าจะได้แต่ละอย่างมา ครับ กับมือเลย ไม่เสีย น้อยขึ้นมา ผมไม่ถ่ายครับถ้าผมสุ่มได้ผลหลักล้าน ผมจะ จะ ดูครับผมจะสุ่มได้ผลหลักล้านไหม ไม่ครับผลอะไร อุ้ย เฮ้ย โอ้น่าเสียดายทุกคน สุ่มได้ผลไม่น้อม แต่ว่ามีแล้ว ทำไงดี ทำไงดีเนี่ย โอ้ยดวงอะไรกัน ครูครับผมขอแป๊บนึงนะครับผมไปเรียกเพื่อนผมก่อนนะครับชื่อเอิร์ธครับเดี๋ยวผมมานะครับขออภัยนะครับ โอ้ย อุ้ย